จัดโปรแรงไปเลย
แรงเลยเหรอ
ใช่ประเชษมามากินข้าวพร้อมย่าเลยเร็วมาแฟงด้วย แล้วก็หลาย ๆ คนมากินรวมกัน
โอ้โหว่าย่าจะกินกับไข่เนี่ยจะกินกี่คนเนี่ยมีอยู่จานเดียวเนี่ย
กิน มีแค่นี้ก็แบ่งๆกินกันก่อน แต่ย่ากินไปหมดแล้วอะ
โอ้โหมันข้าวก้นหม้อเลยนะย่า
เดี๋ยวไปหุงเพิ่มใหม่วันนี้คุณย่าภูมิใจนำเสนอ น้ำพริกมันกุ้งพร้อมผักสดๆ แล้วก็ไข่เจียว ลองกินกับไข่เจียวเลยไข่ต้มก็ได้
ไข่เจียวเหรอ
อ่าใช่
อืม
เห็นไหมเจียวใหม่ๆเลย แต่เช่นมาที่เอาลุกไปอีกทำไมไม่ต้องเกรงใจ
อ่า
อือหืออร่อยมากเลยครับ
อ่า
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติอร่อยครับ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
เผ็ดกลางกำลังดี
เผ็ดกลางกำลังดีครับ
ก็ลองเป็นไข่ต้มก็ได้อีก อันนี้จะติดยางมะตูม นี่เห็นไหมเอาน้ำพริกเข้าไปในไข่สิอย่างนั้นแหละก็จะหอมมันกุ้งมากๆเลยแต่เชษลองอีกที เดี๋ยวย่าจะป้อน โอเคเอาปากกว้างๆอืม
อื้อหืออร่อยมากเลยครับย่า
หน้าตามันเป็นอย่างนี้นะหลานไปจัดโปรให้ย่าด้วย จัดโปรแรงไปเลย
แรงเลยเหรอ
ใช่ รีบกดก่อนหมดโปรนะจ๊ะ